น่าจะอยู่น่าจะเดินมาตั้งนานแล้ว 可把我站了，为什么我赶过来的？
ส้มๆค่ะ
我一直在拍一百，
ตอนนี้ได้
我刚才没有拍，我超高，累死了。终于走过来了，我一直在找你，找不到。
เยี่ยวมาก
我好长。
มันเยี่ยวมาก มันเยี่ยวแล้ว สวยค่ะ อ่ะปิดปิดไฟนิดนึงค่ะปิดไฟนิดนึงอ่าได้ค่ะ สวยค่ะสวย
ลงมาก
เดี๋ยวคน
给你这个位置，见缝插针，还可以举得高。拍到吗？
哇，现在可以拍到超多草糖，快快快快快！
没事，到时候还有。
ใครกูวินวันวินยืนหน้าขนาดนี้แหละเพราะอะไรกูยืนอยู่ตรงนู้นบอลวินอะไกลกว่านี้
จบวันนี้วันทุ่มครึ่งนะคะ
น่าจะกลับ กลับบ้านก่อน น่าจะไม่รอด ก็รอ จะเดิน รอ
你在笑什么？好可爱。
เหนื่อยอ่ะ
ตอนแรกตอนแรก อยากเข้าตัง ตอนแรก แล้วแบบ ก็ดูเลยต้อง
จับจับภาพดีมาก
Well, มาวิดีโอ โอเค โอเค You can.
ก็ตลอดนั่นแหละ ทวิตเตอร์เจอกัน ทำทีกัน ยังกลับเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปไหนกูก็ยืนอยู่ตรงเนี่ย
เฟิร์สความมาใจ
ได้ที่จะถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปเป็นปก
มาเป็นปกนะ
ไม่รอหรอกแม่
เข้าไปเข้าไปเดี๋ยว
รอโทรศัพท์ออก
ถ่ายเลยถ่ายก่อนเปิดแบบ
เออกล้องนี้หน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่ขอแก้อีกนิดนึง ขอแก้หน่อยนะหนึ่ง
โอเคได้เลย
เดี๋ยวครับครับครับ
กดก่อนเดี๋ยวส่งให้
เอาไปนะเดี๋ยวจะไม่ได้สัมภาษณ์กัน เอาเฟิร์สข้าวตัง
อ่ะ
เอาเฟิร์สข้าวตังมาร่วมงาน เราเปิดเวทีโชว์แรกเลย เป็นไงบ้างกับบรรยากาศงานวันนี้
ใช่ตื่นเต้นครับแล้วก็ยิ่งได้มาร่วมงานกับพี่ใหม่กับพี่นาย ฟังเพลงพี่ดา ไม่ไหวแล้ว ดีใจมากครับ
มีอาการมีอาการไหน
เขินเขิน
เรา
เขินจริงจริง
ทำไมเราเราไม่ให้ร่วมงานกับ
แบบ
สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใหม่น่ารัก ใช่ก็เลยเขิน เขินไปหมดก็เลย นั่งยิ้มดีกว่านั่งยิ้ม ช็อต feel ครับช็อต feel
เมื่อที่ที่พี่ดาเขาร่วมแจมชวนร้องเพลงด้วยเป็นไงครับผมไม่สดๆแบบตอนนั้นเลย
น่ารักมากครับ
บนเวทีเหมือนกันแต่แต่รู้สึกดีนะเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้มีโอกาสที่จะร่วมร้องเพลงกับพี่ดาได้บ่อยๆแล้ววันนี้ก็ได้ทำแล้วก็รู้สึก complete ใน
เออ
เกรงครับเพราะว่าไม่เคยคุยกันมาก่อนว่าจะร้องงาน
คือไม่ได้นัดคิวกันมาก่อน
ไม่มีมามาสะกิดใช่ใช่
พี่ดาก็เอาสดๆเลย
ยืนยืนเต้นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าแบบก็ขอบคุณพี่ดา
ตอนนั้นที่แบบพี่ดาแบบยื่นมาให้แทนที่ตื่นเต้นเลย
ดีใจมาก เต้นเลยครับไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ ว่าเป็นยังไงตัวแข็งหรือเปล่า
ใช่ผมผมกลัวว่าร้องผิดเนื้อ
แต่แต่ผมฟังมาก่อนแล้วนะผมฟังมาก่อน
แต่พี่ดาพยายามบอกบอกเนื้อให้ด้วยว่าเออน้อง
พี่ดาร้องให้ฟัง
ใช่พี่ดาร้องอยู่ข้างๆครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเพลงที่เราอยากมีโอกาสได้ร้องเพลงแบบนั้น
ใช่
จริงๆแล้วคนที่ติดตามพี่ดามานานไหม
จริงๆผมก็เติบโตมากับเพลงพี่ดา เพราะ สมัยก่อนผมย้อนกลับไปช่วงตั้งแต่เราเรียนหนังสือมัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยคือใครที่เปิดเพลงพี่ดามาเราก็ถึงเราจะจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ว่าเราร้องตามได้เพลงแน่ ใช่
โอ้วันเกิด ไม่ได้ยังไม่ได้เจอกันเลย
เออไม่ได้เจอกัน
อ๋อ
เออสักพักแล้วแล้ววันเกิดของคุณสามตุลา
วันเกิดคุณ
อ๋อ
เออ
ครับ
เป็นไงบ้างคุณวันวันเกิดปีนี้
จะเป็นเออปีนี้เป็นไงบ้าง
อบอุ่นครับอบอุ่นจริงๆปีนี้รู้สึกว่า ปีคอนเสิร์ตปีนี้ได้ทำคนเดียว รู้สึกดีเป็นเป็นปีที่รู้สึกอบอุ่นแล้วก็แบบเออรู้สึกดีมากๆได้ร่วมกับแฟนคลับ ทั้งทำวันเกิดเราหนึ่งวันแล้วก็ไปร่วมงานทาง ซี เจ Mall อีกหนึ่งวัน
เออ
ใช่ใช่ ใช่เขาเขาซื้อเกมให้ผมไปตัวหนึ่ง ใช่ใช่
เอ่อ ผมจำไม่ได้ว่าผมคุยกับเพื่อน
Twitter Twitter ครับผมตอบ Twitter เขาว่า เล่นเกมเกมหนึ่งเล่น Spider-Man ครับใช่เห็นพี่ลงแล้วเขาก็เล่น น่าเล่นมากใช่
มีอีกมีอีกคุณผมนะผมพูดคนเดียวคุณเขาบอกว่า
อ๋อผมซื้อเกมให้เขาแล้วผมก็ถ่ายรูปส่งไปเกมวันเกิดเขาที่เขาลงบ่อยๆครับผม
อ่า ได้ อยากเล่น
อ่าแต่ที่หลังซื้อให้
เขาบอกว่าอยากเล่นอยากเล่นเกมอะไรนะเพื่อนสไปเดอร์แมนผมก็โอเคจำไว้แล้วก็วันถัดไปเขาก็มาเม้นบ้างมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลยใช่ครับ ไวมาก วันก่อนที่ไม่มีงานนะครับเล่นถึงสี่โมงเย็น เพลินมากเพลินมาก
เล่นตั้งแต่หกโมงเช้าใช่ไหมล่ะตื่นมาเรียนไม่ได้นอนดึก
โอเค
เกมนี้มันเกมนี้มันเกมนี้มันแจกกันได้ไหมหรือว่าต้องคนเดียว
มันเป็นเนื้อเรื่องครับ
อ๋อเป็นเนื้อเรื่อง
เพลินดีครับเพลินดี
สตาร์ลิมปิกใกล้ถึงใกล้วันแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วสตาร์ลิมปิก
ตามลิมปิก เออ
พวกเราสองคนจะอยู่ใน part ของ
การเล่นฟุตบอลครับ
การเล่นฟุตบอล
ใช่ อะไรนะครับ
เป็นฟุตบอลทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ครับฟุตบอลทั้งคู่เลยครับ
ใช่
ยังไงแบ่งทีมกันยังไงฮะ
แบ่งทีมมาอยู่
จะดูทีมเดียวกันไหม
เรา
ทีมสี
อ๋อทีม
อ่าอยู่ทีมเดียวกันเออ
สีขาวครับอยู่ทีมเดียวกันครับอยู่ทีมเดียวกันใช่สีขาวก็
คุณซ้อมยังไงคุณซ้อมยังไง
ฟุตบอลคุณยังไงฟุตบอล
ครับ เขาซ้อมในห้องเขาเขามาเล่าให้ฟังใช่
มี
ไปซิไปซิ
ครับ
แฟนๆครับทีมฟุตบอล
ตาลิมปิกใช่
เฮ้ยเล่นบอลนี่นาแต่ด้วยความที่เราไม่ได้มีเวลาว่างข้างนอกเราก็เลยเล่นบอล
บอลเขาเขาส่ง เออ
บ้างแบบวิ่งไปวิ่งกลับอะไรอย่างเงี้ย
เขาแบบ
ก็เดี๋ยวไปเล่นด้วยกันก็คือว่าประมาณสอง
เดี๋ยวเมื่อวานเมื่อวานที่ไปสอบคอร์สอะ
ปีที่แล้วได้นะครับ
อันนี้ต้องเข้าทีมเลยนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จะมี story อยู่อะจำไม่ได้ว่า
ไม่ต้องชูด
เออ
เมื่อไหร่
อ่าใช่ ผมมั่นใจนะทีมเรามีตัวเต็งหลายคน
อ่ามีใครบ้างมีใครบ้างทีมเราจำได้ไหม
ใช่ เฟิร์สข้าวตัง
ข้าวตัง
ก็ตาม อ่าอ่า
พี่นิกกี้
อ่า
เจมีไนน์
อ่า คนนี้เขาเล่นบอลอยู่แล้ว
ใช่เขาเล่นบอลอยู่แล้ว
แต่ที่แน่ทีมฟุตบอลต้องมีโค้ชเลือกโค้ชไหมครับโค้ชใคร
เฟิร์สข้าวตัง
โค้ช
ผมว่าพี่นิกกี้อาจจะตั้งตั้งตัวเป็นโค้ช
อ่า
อาจจะเป็นไปได้
อ่า
แต่เฟิร์สข้าวตังเน้นมีส่วนร่วม
ครับผมมีส่วนร่วม
เออเออ
เออมีเป็นเป็นสิว
จริงเหรอครับการแข่งขันมันก็ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเราต้องรอติดตามกัน ครับ
เป็นร้อยเลย
ลงไปสองนาทีแล้วแล้วเก็ตออกเธอยืนเล่นกันเลย
ครับ
จริงๆนอกจาก part ของการเล่นฟุตบอลแล้วก็ยังมี part โชว์ด้วย
ของของที่เรา พาโชว์ใช่
ใช่ครับ
พาโชว์เป็นไงบ้างฮะสำหรับเรา
จริงๆไม่อยากจะ spoil จริงๆต้องบอกว่าใน
คู่เรา
part โชว์เนี่ยมีหลายโชว์จากทางศิลปินมากๆเลยไม่ค่อยมีใน part โชว์
ครับ
คือด้วยความที่ทางศิลปิน
ดอกบอลไฟเพลง
สามารถ อ่ะยังไงไม่เข้าในเรื่องอ่ะ
เออ เออ
อ่าโอเคโอเคดอกบอล
อะไรนะ
รอดูแล้วนะ
ผมลืมแล้วตะกี้ผมจะพูดอะไรคุณดอกบอลร้องเพลงผมว่าไปเลย
ครับ
แล้วแต่จริง
ได้รอติดตามครับ
ระหว่างสตาร์ลิมปิกกับ fan meet ของโอลิเกม
ใจผิว
กับที่ฮ่องกงอันไหนจะถึงก่อนกัน
ถึงก่อน
เออหมายถึงว่าไปก่อนหรือว่าไปก่อน
เรา อ๋อใช่เราเรามีไป
อ๋อ
fan meet ที่บราซิลครับแล้วก็ไปไปที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็ไปเกาหลีครับ
อ๋อ อืม
นี่เธอบินไปบราซิลกันเลยเหรอ
บราซิล
ใช่ต้นเดือนหน้าครับต้นเดือน
อันนี้เป็นคู่แรกของแซมมี่ที่ไปบราซิล
ที่ไปบราซิล
ใช่ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับ
เป็นไงอ่ะกับการ
เออ
อ๋อวิ่งไปไกลขนาดนั้นตลาดแถบยุโรป
ตื่นเต้นครับก็คือเราเราตื่นเต้นเลยแล้วแบบเรา เราบินเราบินไปประมาณแบบค่อนข้างนานอ่ะเป็นวันเป็นวันอย่างเงี้ย
อืม
โลกอ่ะ
ใช่เราเราไม่เคยไปด้วยเอ่อลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่เราได้ไปหาเขาได้ไปแบบใกล้ชิดกับเขาแล้วก็เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราอยากไปเห็นว่าทางฝั่งยุโรปเป็นยังไง เป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเพราะเพราะเราเห็นตามทวิตเตอร์ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
เออ อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ไปใกล้ชิดกับเขาครับซึ่งดีใจมากๆจะได้เห็นด้วยตาเนื้อตัวเองเลย
เออ
ใช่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 ครับ
แต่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  เออ ปกติเราจะอยู่ในแถบเอเชียที่เราจะคุ้นเคยในวัฒนธรรมแล้วพอเป็นบราซิลมันก็ต้องอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้ไปแบบ บราซิล
ใช่ครับนี่ก็คือความตื่นเต้นเหมือนกันใช่ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็พยายามรักษา culture ของของของเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบทำอะไรที่ผิดพลาดไปไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เรียนรู้
อืม
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครั บอ่าอินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก
บ
อ่าเออเนาะ
ไปบราซิลก่อน
ไม่เดียวบราซิลไอ้นั้นไปเมื่อวาน ไปไหนนะ
ก็ก็ไปเหมือนกันไปไปด้วยกันแหละนั่งเรือด้วยกัน
อ๋อ เหรออ๋อนี่เหรอ
งาน
ไม่เดียวของใครอ่ะอ๋อของน้องสตาฟเดต
น่าจะไปไปทั้งสอง ฟอร์ดบุ๊กก็ไป
ใช่นั้นเขาไปนั่น อ๋อ
อ๋อ
เออ นี่แต่เออเลยบราซิลมันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนบราซิลมันไม่ได้อยู่
มันอยู่ อเมริกาใต้ละตินละตินอเมริกา
อ๋อ มันไม่ได้อยู่อเมริกาหรอ
ไม่มันอยู่ละตินอเมริกา
เออทำไมนั่งประมาณ
แล้ว
สองมือนะพี่หนุ่ม
ไม่ ประเด็นคือค่าตั๋วเครื่องบินเหยียบแสน
โอ้โห
แต่ว่าค่าตั๋วเครื่องบิน ใช่
โอ้โห
ใช่ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยไปกันเพราะ
เออ แต่ว่าเมืองเขาน่าจะแบบ work เนาะบราซิลมัน
ไม่มันมันมันเป็นเมืองเปิดด้วย
เป็นแบบนั้น
แอล จี บี ที คิว ไงเออเขาก็เลยแบบ
เออ
สามารถทำอะไรได้เยอะ
เออ
กิจกรรมกิจกรรม
พอเรานึกถึงบราซิลแบบว่าเนาะผู้ชายเออไม่ใช่เรานึกถึงกีฬาบอล เออบราซิล เออ เอามาวิดีโอหน่อยรถเข้าทางวิดีโอกล้องนี้หน่อยวิดีโอกล้องนี้หน่อยนะ วิดีโอนะพอจ๋าอ้าวบอกมือบ๊ายบายโอ้ mini heart รัวๆเอาไหนหนึ่งกล้องของพี่น้องสตาฟเด็กไปเลยอยู่ไหนอ่ะ
สตาร์ทเดทครับสตาร์ทเดท
พี่น้อง
น้ำไม่ให้นะน้ำไม่ให้นะ
ขอบคุณนะครับน้องอยู่โน้นแล้วตรงนี้ ตอนนี้ได้
ของพี่น้อง
เกียรติ เออ แต่ถนัดอยู่แล้วเพราะว่าเราเรียนเก่ง
ก่อน
ใน
เกิดเกิด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวน้อง